สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู่คู่สู่คนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ โอ้ เอ้า เสียคือกัน ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ มื้อนี้มากับลุง
แม่นจ้า
นะครับ เดินทางกับลุงจวด ลุงท้ายรถนะ หลานสาวมานำ
เอ้ยบอก
โอ้ สาธุ สาธุ เอ้า โอ้ ใคร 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 สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เข้าไปใกล้ๆ นะ
สายจวดมาเลยปู่
เข้าไปใกล้ๆ นะ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
นี่นะ
ลูกแม่สุภาพสาวน้อยเพชรแพงนี่ล่ะ นี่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 
ปู่นมัสการครับผม
มื้อนั้น
ครับ นมัสการครับ
อยู่มีแฮง
ครับผม
มาลูกมา ยับเข้ามาใกล้ๆ ปู่เปีย
100 ปี 1,000 ปีเวลา
<laughs> 100 ปี 1,000 ปี เอ้า
ยังเข้าไปเห็นเห็นอยู่เนี่ย
จับมือ มือนั่นจับมือ ที่คุ้ม
ขันดอกไม้
โอ้
พากันออกตาอยู่นี่ก็ได้
โอ้ เป็นครั้งแรกหรือเทื่อแรกที่ลูกหลานเข้ามา
อันสิให้ปู่เจิมให้ลูกให้หลานตัวสิพาเขาเข้าห้องอัดได้ปู่ ผูกแขนเจิมอยู่นี่สองนางนี่ล่ะ อันนี้ลูกสาวหนู อันนี้หลาน
เขามาผูกแขนน้ำปู่
สิเฮ็ดเพลงเด้ปู่
เขาสิอัดเพลง
สิเฮ็ดเพลงให้ปู่
ให้ปู่ให้พรเขา
ขอบารมี ขอ
ขอบารมีนำปู่หลาย ให้ปู่เฮ็ดอันให้ลูกให้หลานตัว
ไปอยู่ใส่หู
ไปข้างหลังไม่เคย
เพลงหยังล่ะ ฮะ เพลงหยังล่ะ
บอกปู่ฟัง
เพลงหมอลำ
ฮะ
ลูกหมอลำจ้ะ
เจ้าพี่เอ็นชื่อว่าในเพลงหยังลูก
เด้อครับ น้ำกินเด้อ
ยับเข้ามาใกล้ๆ ปู่เบียดเบียดยับนี่ลูก
ปู่แฮง
ปู่เรา ปู่เราตาบ่ดีเด้นั่นน่ะ
ปู่แฮงอันบ่ฮู้จัก
โอ้ยยังบ่ฮู้จัก
มา มา
ปู่เป็นคนสมัยใหม่ คนสมัยเก่า
มาพากันเลยไปฮอดลมแล้ว
พากันไปเล่นโทษนะ มันไกลแล้วเด้อบัดนี้
บัดนี้ก็เลยเว้ากันว่าสิเอาลูกเอาหลานมาเป็นลูกเป็นเต้า ลูกเป็นลูกเป็นหลานให้ปู่
เออ
พอได้ได้บารมีจากปู่นี่ล่ะ
เออ
เบิ่งแยงลูกหลาน ให้ลูกหลานโด่งดังเด้อปู่เด้อ
เออ ลุงตัว ลุงตัว ดัง
เอาพี่ก็ได้มา
เฮงๆ ปังๆ ตัว
สิให้ร้องเพลงให้ปู่ฟังทั้งสองคนนี่ล่ะ
โอ้ ไม่ดีแท้
ให้ร้องเพลงให้ปู่ฟัง
โอ้ย
ก่อนเพลงสิออก สิพาเข้าห้องอัดทั้งสอง แล้วก็อันหลังก็เลยว่าตั้งใจว่าสิพามาหาปู่ ให้ปู่เฮ็ดให้นี่ล่ะ
นั่นเด้อครับ
เรียนอยู่มอใดล่ะลูกล่ะ
อันนี้อยู่ป.4 จ้ะ
เออป.4 มันเรียนมอบัดนี้
มันจะอยู่ปอมันจะได้ขึ้นมอ
<laughs> เขาก็ได้อยู่ปอครับป.4
โอ้ครับครับให้เก่งกันหน่อยอ่า
พ่อนตอนตลอดเลย
ลูกหมอลำ
ครับ
หมอลำหมอตามันเห็นหุ่งมาอยู่
ตาบ่เห็นหุ่ง
วานพากันเลยเหรอจะได้เห็น
เขาครับ
เออ นะบันทึกนี่ นานบ่โอ้ยหาซื้อบ่ได้
แจกคืนเดียว
แต่เดี๋ยวเลยบ่ซื้อ
เลยบ่ค่อยเป็น
ได้แต่เนี่ยละผู้เพิ่นนั่งอยู่ได้นำเพิ่นบ่
ผมเป็นลอตเตอรี่หาซื้อ
เออนั่นล่ะคือกันหาซื้อแต่ลอตเตอรี่
หาซื้อ9119
หาซื้อ9119บ่ได้จักหม้อง
นี่
สาธุ
จ้ะกราบปู่อะลูกกราบ
วันนี้ว่าสิซื้อใต้ดินก็เลยออกไปสีเขาก็เลยลืมข้าวเลยบ่ได้ซ้ำ
หนู
จ้ะ
อันนี้นี่นาจ้ะอันนี้เชอรี่
ที่กับน้องสิครับ
บอกปู่ตัว
ฮะที่กับน้อง
คนนี้เชอรี่จ้ะ
นี่ใช่เลยจริง
แม่น
จ้ะ
มันบ่ซื้อคือสมุรีประกาศพันธุ์แต่นะ
ปูก็มีมุกเลย
เชอรี่ ประกาศพันธุ์นี่เป็นนักร้องอันไทยลูกกรุงคู่กับเจเจวงคำแหงคนเดียว
โอ้เรารู้จักแต่สมัยคุณบ่า
วันนี้ว่าเชอรี่
แต่เราเป็นบ่าวเนาะ
ว่าเชอรี่คนที่สองอีกก็คือเข็มอภัสสรเนี่ยที่ไม่ใช่อย่างนั้นเรื่องนั้นอีหยังวะ
โอ้อันนั้นเราสิว่าฮันนี่ปู่
อีหยังเนี่ย
ฮันนี่อันแม่ฮันนี่อันนางเสือน่ะ
เสือดาว
เสือดาวน่ะ
อีหยัง
อภัสสรน่ะ
อภัสสรบุญเกียรติน่ะนะ
บ่อันบ่แม่นอี
คนละ
คนละคน
คนละ
อันนี้เป็นเข็มอภัสสรเนี่ย
เข็มอัปสร
โอ้เชอรี่เข็มอัปสร
เออปูแม่จับเลย
ปูจับ
อันนั้นเรื่อง
ดาราดารา
ปานนั้นบ่ไปเห็นหงในหูจักเบิด
เรื่องอันนายอำเภอเนี่ยก่อนเป็นบอลที่ใช่ชื่อว่าอีหยังอีหยังความติดคุกความติดคุกเนี่ยคือ
แสดงว่าเบิ่งหนัง
คืองามเลยมันงามมันจะแต่งงานที่แล้วมันเป็นแสดงงานเรียงเรียงงานอย่างสายลมครับปักอูนันทนากร
โอ้ธนากรโอ้โอ้
แสดงว่าลอยเบิ่งอยู่ตัวเถิด
หลายเบิ่งหนัง
แล้วจะเข้าเพราะนั่นเข่าเบิ่งมันเลยดังมันคนผู้งานเนี่ยมันแต่งงานเท่านี้
อืม
มาแสดงว่าที่การมาแต่งกับบักสิ่งไหนแล้วที่รับน้ำมันให้ที่น้ำมันให้เด้อโอ้
วันนี้ปู่สิให้หลานร้องเพลงให้ฟังเด้อบัดเนี่ย
เออใช่เลย
ร้องเพลงให้ปู่ฟังเด้อ
ลองดูล่ะ
ร้องเพลงร้องเพลงเดี๋ยวให้ปู่ควบคุมมนต์กันลูก
เพ่งสิไปอัดนี่บ่
แม่นเพลงสิไปอัดนี่ละจ้ะ
เร็วๆนี่ล่ะเชอรี่กับวันที่4นี่ล่ะใส่เสียงจริงแล้ว
เออ
นะครับนี่น่ากะไล่เลี่ยกันนี่ครับอาทิตย์นี้
แล้วมันแสดงเชอรี่ดังก็เพลงของสำลีประกาศมันนะรักฉันนานๆมันจำไว้หน่อยมหาลาโภ โอ้ปักว่ามันข้าจากฟ้ามันคือข้าพวกเขายกไปเพื่อ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง เอา
เป็นลูกสาว
ดังดังหิ่งหิ่งปังปัง
เป็นลูกสาว
โอ้
เสียขาวเป็นลูกสาว
คงจะไปอยู่น้ำกุหลาบแล้ว
บารมี
เรือแล้ว
เดี๋ยวหันหน้าไปทางบนนะลูกหันหน้าไปพูด
ร้องเพลงปูฟัง ร้องเพลงเอาร้องเพลงเป็นเพิ่นเรียกว่าเป็นบารมีให้
หนูนั่งตรงนั้นหลับถึงแล้ว
ปูสิได้รับ
ว่านั่งมองเข้าไม่ลูกเออนี่แหละ นี่หน้ามาครับ
ยับเข้ามาอีก
ลองเพลงตัวปากมีมาของเราไม่หรอก
ใช่นี่ มา
ลองเพลงใคร
เบิ่งกล้องเลยลูก
นั่งเบิ่งดูกล้องไหม
ปสี่
นมัสการพอดีอ่ะหลวงปู่ จะเป็นหลวงปู่
จะใส่บันทึกได้บ่
เจ้าคณะ
เจ้าคณะอำเภอ
อำเภอหนองเรือ
ใช่ปู่บุญมา
หลวงปู่บุญมา
มาบันทึกเนี้ย
นะครับ
บันทึกเพลงเลยนะ
ได้มีโอกาสนะครับ มากราบนมัสการเลย
เรื่องเรื่องดัง
หมอลำเพชรลำเพื่อนครับ
เพชรลำเพลิน
ครับ
ในวันที่17คนชาไปแห้วเด้
เจอกันวันที่ 17 เนาะเมื่อใด
ครับวันที่
17
17 เมษายน
เมษายน 2567 นี้เนาะ
ครับ
คนซาแม่หน่อยเด้ว่าซั่น
น้อยขอไปบ้านแล้วก็ซาเหมือนแล้ว
ปู ปูบัดนี้แฟนคลับว่า อั่นปูวัดปูชื่อว่าหยังอยู่หม่องใดตั้งอยู่หม่องใดว่าซั่นแฟนคลับถาม
วัดที่การล่ามตั้งอยู่หลังที่ว่าการอำเภอหนองเรือ
โอ้มาเอ้ยไปไงมาไง
ติดกับโรงเรียน
ติดกับโรงเรียนมัธยมศึกษา
มัธยมศึกษาหนองเรือ
หนองเรือวิทยา
นี่ครับ ไปง่ายมากง่ายครับ เอาง่ายรวดอยู่หลังที่ว่าการอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนี่ครับวัดสิทธิ
จ้า
การามนี่ครับ
ให้น้องเชลีลองก่อนเอาเชลีลองก่อน
เอาหน่อยๆจักท่อนนึง
เชลีลองลองให้ปูฟังถวายปูตัวลูกลองเพลงถวายปู
เก่งแท้เก่งแต่
เชลีลองเพลงอาจิอัดนั่นแหละลูก
ว่าหันซ้อมลำเพื่อนมานำรถลุงมาซ้อม ลำเพื่อนเฮ้ยเอาก่อนลำเพื่อนจะจัดจังหน่อยบ่
ไม่ใช่เป็นก่อนจะอัดไหมล่ะ เอาก่อนที่จะอัด
เอาก่อนที่จัด
จะอัดนั่นละ
ได้หมดละ
เก่งแท้เนาะอยู่กัน
มาเป็นหมอลำ ประจำวงหมอลำเพลิน เอาเสียงแลกเงินงานฟ้อนเสิร์แต่ใจสุดช้ำ
คุณน่ะ
อยากเด่นบนเวที อยากมีมาลัยใส่ชุดงามงามๆอยากเป็นนางเอกหมอลำ ได้แต่เฝ้าทาง เมื่อนั้นสิมี บ่
เก่งแค่น้อเนาะมันชื่อลูกแน่นอน
คิงปู
คนขี้รู้เลยปู่ว่า
จนปูคนคิงลุก
เพราะฉะนั้นมีลูกแล้วพอจะเกิดมาจะมีลูกเนาะ
ตอนนี้จังมีลูก
มีแต่ลูกบ้านเนาะ
ปู่บวชแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะเนาะปู่เนาะ เอาถาม ปู่เว้าเพิ่นฟังแหน่ปู่สาครแม่ปู่พิทักษ์ชัยประสิทธิ์นะ
โอ้เป็นลูกศิษย์ตัวเนี่ย
ลูกศิษย์ปู่เนี่ย
กระซ้ำพอพุ่นล่ะครับผู้สาครซ้ำพอเลย
ที่
ครับเพิ่นฮักแพงครับพอสงกรานต์หัวหน้าวง
นั่นล่ะ
ของ
เป็นลูกแหล่งเป็นลูกศิษย์
โอ้
บ้านทมบ้าน
ครับบ้านทมนี่นะครับบ้านน้องกรุงเส้นนี่แถวนี้ล่ะ
อันนี้บ้านทมบ้านไหน
กินน้ำเนี่ยหิวน้ำบ่
นี่ยังเป๊ะๆครับ
อยู่เส้นนี่นะครับ
นี่ล่ะบ้าน
เอาว่าหัน
น้องท้องน้อย
ซ้ำลูกสาวใหญ่ล่ะนี่น้องเชอรี่น้องเชอรี่อะครับลูก
เอา
ในบัดนี้ลูกสาวลาบัดนี้ครับ
ลา
น้องนีน่าอาภัสรา
นี่หน้าน้องดื่มน้ำนี่หน้า ตาถั่วดำหรือว่างาดำนะ
งานนี้หน้างาดำ <laughs> โอ้แม่นความปูดิ เอาถั่วดำเอาเลยลำถวายเอาชัดๆนะลูก
เกิดเป็นลูกหมอลำขอใหม่
มั่นใจลูก
มั่นใจหน่อย
เป็นลูกหมอลำขอเดินตามรอยแม่พ่อ บอกกับใจห้ามท้อ สานต่อหนอแนวหมอลำ
โอ้โห
เอาเชื่อเลยลูกหลาเอาโลดนี่ทำให้เขียนเรื่องเรื่องเห็นโลดในเงินที่ได้ดังบ่มีมือยุทธเทพเจ้าบ้านเนี่ย
สาธุ
จบปริญญาตรีเด้อ เป็นนางเอกมันจบปริญญาตรีกันนะ พอฟังข่าวเมื่อเช้านี้ พวกจะบรรจุเป็นราชการใหม่เขาจะเพิ่มเงินเดือนให้เลย จาก15,000เป็น18,000เขาจะปริญญาตรี ฟังข่าวเมื่อเช้านี้ หาสู่ไปได้ลูกหลา เขาได้ เพิ่มเขาเจ้าเนี่ย โอ้ยหลวงปู่กูได้รอด200 300 ปีแล้วตายเขาเผาก็น่าวาง รับผมมารับมันกูป้อมมันดี
โอ้
ว่าก็สิได้มาหาปู่ตลอดตัวปู่บัดเนี่ย
ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ลูกหลานก็สิมาหาปู่ตลอด
ลูกหลานครับผม
สาธุสาธุเรื่องนี้